ทำไมมันมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะว่า โอ้โห เราน่าจะโง่นะ ถ้าเกิดเรามี AI เราจะโง่แน่ๆเลย ถ้าใช้ AI เนี่ยเราจะโง่มาก คุณว่ายังไง
ผมไม่เห็นด้วยอย่างแรง เพราะว่าใครว่ามี เอ ไอ แล้วเราจะเหนือน้อยลง พี่คิดภาพตามนะ เมื่อก่อนเวลาพี่จะสั่งงานทีมงาน ทีมงานขอเวลาไป สิบ นาที จึงเอาหนึ่งไอเดียมาให้พี่ตัดสินใจ ตอนนี้พอมี เอ ไอ พี่ต้องตัดสินใจทุกวินาทีถูกป่ะ
เพราะมันไว
ถูกต้องมันกลายเป็นว่าทุกวันนี้คือสมองผมต้องใช่ไม่ใช่เอาไม่เอา อันนี้ไม่ดีนี่ไม่ดีคือ ผมกลายเป็นสมองผมเนี่ยต้องประมวลผลตลอดเวลา มันเหมือนเป็นกล้ามเนื้อพี่ที่ฝึกตลอดเวลา ฉะนั้นผมมองว่ามีคนสองประเภท ประเภทแรก ถ้าใช้แล้วตอบทันที มันเป็นแค่ค่า average เป็นคำตอบที่ใช้งานไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีการซักไซไล่เลียงนะฮะสอบสวนมันผมชอบใช้หลักเหมือนโสเครติสนะในการถาม เอ ไอ ก็คือ มันจริงไหมมีอย่างอื่นอีกไหมทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ ผมบอกเลยครับว่า ยิ่งมี เอ ไอ คุณจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะสมองคุณจะพัฒนาขึ้นได้ใช้ตลอดเวลา อันนี้คือประสบการณ์ผมนะฮะ